ปูนกาว TOA ปูนกาวดีของฮีโร่ครับผม เราจะผสมน้ำประมาณ ห้า ลิตรถึง ห้า ลิตรกว่านะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นขนาดทดสอบ สอง กิโล ก็จะใส่น้ำเข้าไปประมาณครึ่งลิตรนะครับ แล้วก็ปั่นด้วยสว่านไฟฟ้ารอบต่ำนะครับ เพื่อให้คนเป็นเนื้อเดียวกัน นะครับ ปั่นไปสักสองนาทีนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวปูนกาวกับน้ำเนี่ยเริ่มเข้ากันนะครับ เข้ากันได้ง่าย แล้วก็ จะไม่เป็นเม็ดๆนะครับ ตอนนี้จะมีความเนียนข้นเหนียวกำลังดี อ่า โอเค พร้อมใช้งาน
มูมันเหนียวด้วย
เป็นการปูกระเบื้อง บนที่นั่งนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยเนื่องจากว่ามันมี อ่าพื้นที่ที่ช่างต้องการปรับระดับให้มันสูงขึ้นนะครับ เทคนิคเนี่ยช่างก็จะใช้ปูนซีเมนต์เทปูระดับเพื่อเพื่อให้ได้ความหนาความสูง ตามระดับที่ต้องการนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะปูกระเบื้องด้วยการใช้ปูนกาว TOA นะครับ ปูปูปาดที่ตัวกระเบื้องแล้วก็เอามาทานะครับ แล้วก็จะได้ ระนาบของของของกระเบื้องเนี่ยที่สูงตามความต้องการนะครับ แล้วก็ได้ความเหนียวของปูนกาว นะครับ ตอนนี้ช่างก็จะใช้ปูนซีเมนต์ปรับระดับ เพื่อให้ได้ตามความสูงที่ต้องการก่อนนะครับผม
วิธีการปรับระดับนะครับ ก็คือปรับระดับปูนตามแนวเอ็นที่เขาขึงไว้นะครับ
ไปเลย เอาที่ก็รู้ หมกปุ่น
นะครับนี่ก็จะเป็นปูนกาวนะครับ ปูนกาวของเราจะสังเกตได้ว่ามีความข้นเหนียวนะครับผมเอามาเทลงบน ด้านหลังของกระเบื้องนะครับ แล้วช่างก็จะทำการปาด ด้วยเกรียงหวีนะครับ เพื่อให้เต็มเพื่อให้เต็มแผ่นกระเบื้องด้านหลังนะครับผม เป็นกระเบื้องขนาดประมาณหกสิบ ครับผมก็จะโพทับลงไปบน เนื้อปูนซีเมนต์ที่เราปรับระดับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อให้ได้ความสูงตามที่เราต้องการด้วยนะครับเสร็จแล้วช่างก็จะเคาะให้ได้ระดับ อย่างนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับช่างชัยยาจากประสบการณ์การเป็นช่างปูกระเบื้องมาเนี่ยช่างเนี่ยพอปาดไปไม่ต้องที่ดูที่กระสอบก็สามารถรู้ได้เลยนะครับว่าแบรนด์เนี่ยเป็นของแบรนด์ไหนจะเป็นกลุ่มตัวสินค้าตัวบนหรือว่าจะเป็นตัวล่างเนื่องจากว่าดูแค่สีความเข้มอ่อนก็สามารถแยกได้แล้วว่าสีเข้มเนี่ยอย่างของสินค้าของแบรนด์ดีๆอย่างของ ที เอ นะครับสีก็จะเข้มแต่ถ้าเป็นแบรนด์แบบเป็นอีกเกรดหนึ่งนะสีจะอ่อนกว่านะครับช่างแค่ปาดเนี่ยก็จะรู้เลยแล้วก็ตอนปาดเนี่ยความเหนียวลื่นความเข้มข้นของตัวเนื้อปูนกาวเนี่ยก็จะสามารถแยกประเภทได้เลยนะครับ
อยากได้ช่างมืออาชีพ การันตีโดยบริษัท TOA ติดต่อได้ที่บริษัท เอ แอล Innovation ผ่านช่องทาง WHO Service ได้เลยครับ